คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพ คงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุง รอยไทย ใครทำก็อร่อย สนับสนุนโดย กลุ่มปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้รายการ CSRTV ของเรายังมีกิจกรรมดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมเช่นเคยครับ เพราะว่ารายการของเรานั้นเป็นรายการที่สนับสนุนและส่งเสริมการทำความดีของจิตอาสา จากองค์กรทั้งภาครัฐ เอกชนกับความรับผิดชอบของธุรกิจต่อสังคมครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เราภูมิใจนะครับที่ว่าสังคมไทยเรานั้นอยู่ได้ เพราะว่ายังมีคนดี เพราะคนดีนั้นทำให้สังคมไทยเราน่าอยู่ครับ แต่ก่อนอื่นครับ ก่อนจะไปดูกิจกรรมทำความดีนั้น เราลองไปฟังหลักคิดการทำ ซี เอส อาร์ ของผู้บริหาร เพื่อเป็นข้อคิดในการทำความดีนะครับ กับช่วงไอเดียดีๆ
ครับก็แนวคิดของเรื่องของการทำกิจกรรมเพื่อสังคมออของ แอมเวย์เนี่ยนะครับก็เป็นเป็นเป็นหลักการที่เรายึดถือกันทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยด้วยเพราะเราก็คิดว่า แอมเวย์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสังคม อย่างเช่นสังคมประเทศไทยสังคมของจังหวัดหรือสังคมของท้องถิ่นเรามีนักธุรกิจแอมเวย์ซึ่ง ทำธุรกิจนะครับซื้อมาขายไปบริการลูกค้าอะไรเนี่ยอยู่ในทุกแห่งทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเราต้องการที่แสดงให้เห็นว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะร่วมกิจกรรมต่างๆเพื่อสนับสนุนสังคมในแง่มุมอื่นด้วยที่ไม่ใช่การทำแต่เพียงธุรกิจนะครับอย่างในกรณีอย่างของสังคมแอมเวย์เพื่อสังคมไทยเนี่ยมูลนิธิอันนี้เนี่ยนะครับเราก็มุ่งเน้นเรื่องเด็กที่ด้อยโอกาสกว่านะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะ ทำกิจกรรมร่วมกันกับนักธุรกิจแอมเวย์ โดยมุ่งเน้นในเรื่องของเด็ก ที่ด้อยโอกาสกว่านี้นะครับนักธุรกิจแอมเวย์ก็มีส่วนที่จะช่วยกันประชาสัมพันธ์กิจกรรมอันนี้ร่วมกันบริจาค ทุนทรัพย์อะไรต่างๆเพื่อทำให้โครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแต่เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเราคิดว่าการทำกิจกรรมเพื่อสังคมนั้นเป็นสิ่งจำเป็น ของธุรกิจใดๆก็ตามและโดยเฉพาะกับแอมเวย์เพราะเราไม่ว่าเราจะมีกำไรหรือขาดทุนหรือเอ่อ ธุรกิจดีธุรกิจไม่ดีเนี่ยนะครับปีไหนเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเรายังต้องทำกิจกรรมอันนี้เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ ของ สมาชิกในสังคมนั้นที่จะต้องมีส่วน ในกิจกรรมต่างๆสนับสนุนสังคม ครับ
คุณผู้ชมครับ เวลาที่เราเจ็บป่วย เราคงมองหาโรงพยาบาลดีๆสักแห่งหนึ่งที่ทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรภายในนั้น มีคุณธรรม มีคุณภาพในการรักษา นั่นคือสิ่งที่ญาติและผู้ป่วยทุกคนต้องการเช่นกัน ถูกต้องไหมครับ แล้ววันนี้รายการ CSRTV พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงพยาบาลรามคำแหงครับ โรงพยาบาลที่ได้รับมาตรฐาน เจ ซี ไอ ระดับมาตรฐานสากลจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ นอกจากโรงพยาบาลแห่งนี้จะดูแลผู้ป่วยอย่างดีแล้ว ยังมีในเรื่องของการดูแลพนักงานภายในองค์กรด้วยเช่นกันครับ คราวนี้คุณผู้ชมคงอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่า ผู้บริหารโรงพยาบาลรามคำแหงนั้นมีหลักการทำ ซี เอส อาร์ อย่างไร ถึงได้ดูแลพนักงานของตัวเองได้อย่างดี พร้อมกับดูแลสังคมด้วยเช่นกันครับ และโรงพยาบาลแห่งนี้ยังครองใจชาวรามคำแหงด้วยเช่นกัน ตามผมไปเลยครับ
การดำเนินธุรกิจที่ไม่มุ่งแต่ผลกำไร แต่ใส่ใจที่จะคืนกำไรสู่สังคม ด้วยจิตสำนึกแห่งความรับผิดชอบในการดูแลรักษาผู้ป่วยทั้งกายและใจ ที่อิงคุณธรรมและจริยธรรม สร้างความสุขภายในองค์กร ด้วยการให้โอกาสด้านการศึกษาแก่พนักงาน และใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ดูความต้องการของชุมชนว่าต้องการอะไร และเข้าไปช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด ถือเป็นอีกปรัชญาของการทำธุรกิจของโรงพยาบาลรามคำแหง ที่เปี่ยมด้วยจิตสำนึกแห่งความรับผิดชอบ จนได้รับความไว้วางใจในมาตรฐานการรักษาของคนกรุงเทพฝั่งตะวันออก เพราะที่นี่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาในการให้บริการผู้ป่วย โดยทีมแพทย์และพยาบาลล้วนให้ความสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความสามารถ และประสิทธิภาพของการรักษาที่เปี่ยมด้วยจิตสำนึกแห่งความรับผิดชอบต่อคนไข้ และยังใส่ใจชุมชนโดยรอบ จนได้รับการรับรองมาตรฐานการรักษาพยาบาลระดับสากลจาก เจ ซี ไอ สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติครับ และที่นี่เขาดูแลพนักงานและคนไข้ด้วยความอบอุ่น อยากทราบแล้วใช่ไหมครับ ว่าผู้บริหารที่นี่เขามีหลักการทำ ซี เอส อาร์ อย่างไร ตามพี่ตุ๊กของเราไปกันครับ
คุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้เกริ่นนำมาแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมโรงพยาบาลรามคำแหงถึงได้ครองใจชาวกรุงเทพฝั่งตะวันออกนะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับนายแพทย์สิริพงษ์เหลืองวารินกุล รองกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงจำกัดมหาชนครับเอ่อเมื่อสักครู่นี้ผมได้เล่าถึงเรื่องความเป็นมาโรงพยาบาลเล็กๆกันนะครับ เกี่ยวกับการทำ ซี เอส อาร์ ไม่ทราบว่าคุณหมอเนี่ยมีหลักการทำ ซี เอส อาร์ อย่างไรครับ
คือเริ่มต้นที่สุดเนี่ยในเรื่อง ซี เอส อาร์ ในโรงพยาบาลรามคำแหงที่เราทำนั้นเนี่ยเราแบ่งกลุ่มคนที่เราสนใจเป็นสองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มที่หนึ่งก็คือประชาชนทั่วไปนอกโรงพยาบาล
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพนักงานในโรงพยาบาล
อื
ในกลุ่มที่ประชาชนนอกโรงพยาบาลเนี่ยเราก็คงจะเหมือนกับบริษัทอื่นๆว่าเราอยากจะมีส่วนร่วมในการดูแล
ครับ
สารทุกข์สุขดิบอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะนอกเหนือกิจการ
ครับ
ของโรงพยาบาล หรือในกิจการของโรงพยาบาลเพื่อที่จะมีส่วนช่วยดูแลสังคม
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นในคราวน้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อครับ
โรงพยาบาลรามคำแหงเราก็ได้เปิดคลินิกที่อาคารราชมังคลาที่หัวหมากนี่แหละครับ
ครับ
ที่มีประชาชนจากทุกที่ของเมืองไทยเนี่ยมาตั้งแคมป์กันอยู่
ครับ
เยอะๆกันเป็นหลายๆหมื่นคน
ครับ
เราก็ไปเปิดคลินิกอยู่หนึ่งเดือน
ครับ
เพื่อที่จะดูแลสุขภาพของคนที่ที่มาอยู่โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย อันนั้นก็คือตัวอย่างง่ายๆของการดูแลชุมชนนอกโรงพยาบาล
ครับ
แต่ประเด็นใหญ่ที่เราวันนี้ที่ผมอยากจะคุยก็คือเกี่ยวกับพนักงาน
ครับ
คำว่าพนักงานเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยอยากจะ ไปดูแลพนักงานยังไง
ครับ
แต่ประเด็นใหญ่ที่เรามองคือเราอยากจะมองว่าเราจะไปดึงเอาพนักงาน
ครับ
ให้ไปดูแลคนนอกยังไง เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมเนี่ยมันเปลี่ยนไป
ครับ
สังคมนั้นเนี่ยพนักงานที่มาทำงานอยู่กับเรา ซึ่งมีอยู่ประมาณ สองพัน คนในโรงพยาบาลรามคำแหงแห่งนี้เนี่ย พนักงานส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
อยากจะมีอยู่ในองค์กรซึ่งมีส่วนช่วยในการดูแลสังคม
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าองค์กรนั้นเนี่ยมีการดูแลสังคมพนักงานก็จะมั่นใจว่าได้อยู่ในองค์กรที่แคร์ต่อสังคม
ครับ
เขาจะทำงานได้มีความมีความการมีความสุข เพราะฉะนั้นการที่เรา
ครับ
ทำ ซี เอส อาร์ ในระดับหนึ่งเนี่ยนอกจากได้ภาพที่คนอื่นมองโรงพยาบาลแล้วเนี่ยพนักงานก็จะทำงานดีขึ้น
ครับ
เพราะว่าเขารู้สึกว่าอยู่ในองค์กรซึ่งดูแลสังคม
ครับ
องค์กรที่ไม่ได้ทำกำไรอย่างเดียว
ครับ
อันนี้คือเป้าหมายในการทำ ซี เอส อาร์ ของเราครับครับ
เอ่อ ฟังดูแล้ว ซี เอส อาร์ ของคุณหมอเนี่ยเป็นรูปธรรมที่ดีมากเลยนะครับ นี่ผมสงสัยครับคุณหมอครับว่าแล้วมันเกี่ยวกับ เจ ซี ไอ อย่างไรอะครับ แล้ว เจ ซี ไอ มันคืออะไรครับคุณหมอครับ
คือ เจ ซี ไอ เนี่ยก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือ เจ ซี ไอ เนี่ยก็คือเป็นหน่วยงาน หน่วยงานหนึ่งใน สหรัฐอเมริกานะครับที่เขาจะมีหน้าที่ในการตรวจสอบตรวจวัดคุณภาพของโรงพยาบาล เจ ซี ไอ ก็เหมือนกับตัวแทนของประชาชนเหมือนกับองค์กรอิสระในประเทศสหรัฐอเมริกามาตรวจสอบว่าโรงพยาบาลนี้เนี่ยมีมาตรฐานที่จะพอให้ประชาชนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้าไปใช้ไหม ตอนนี้พอมาอยู่ที่ข้างนอกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาเขาใช้ชื่อว่า เจ ซี ไอ พอ เจ ซี ไอ ตัวนี้เนี่ยก็มาดูว่าโรงพยาบาลในต่างประเทศนอกเหนือจากอเมริกานั้นเนี่ยเขามีคุณภาพในการที่จะเหมาะกับคนอเมริกาหรือคนต่างชาติเนี่ยเข้ามาใช้ไหมก็คล้ายๆกับเป็นองค์กรที่ใช้รับรองคุณภาพของโรงพยาบาล ตอนนี้ เจ ซี ไอ เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ซี เอส อาร์ ยังไงในบทบัญญัติหนึ่งของ เจ ซี ไอ เนี่ยนะกำหนดไว้ว่าโรงพยาบาลนั้นเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วม ในการพัฒนาสังคม นอกจากมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมแล้วเนี่ยองค์กรจะต้องมีการจัดองค์กร การจัดองค์กรร่วมกับชุมชน ในการรับความฟังความต้องการของชุมชน และพัฒนาชุมชน ซึ่งอันนั้นแหละฮะเป็นตัวที่เรารับ feedback จากชุมชนมาบอกว่าชุมชนเนี่ยอยากจะให้เราพัฒนาคุณภาพในโรงพยาบาลอะไร ชุมชนอยากให้เราทำ ซี เอส อาร์ อย่างไร ข้อกำหนดนี้เป็นข้อกำหนดอันหนึ่งของ เจ ซี ไอ ซึ่งเป็นองค์กรมาตรวจโรงพยาบาลจากสหรัฐอเมริกา และลงเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลที่ได้ เจ ซี ไอ นั้นเนี่ยก็มีมาตรฐานไม่ใช่เฉพาะมาตรฐานในการรักษาพยาบาลระดับโลก แต่ก็จะมีมาตรฐานในการดูแลชุมชน ดูแลสังคมในระดับโลกรวมๆด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับ การได้มาตรฐาน เจ ซี ไอ ของอเมริกานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย คุณผู้ชมคงจะทราบดีนะครับ ดังนั้นโรงพยาบาลรามคำแหงแห่งนี้เนี่ยได้มาตรฐาน เจ ซี ไอ นี่แสดงว่าไม่ธรรมดาเลยครับ คำถามต่อไปครับ คุณหมอครับ
ครับ
ก็คือในเรื่องของว่าอุ่นรักไอรามนี่คืออะไรครับคุณหมอครับ
อุ่นรักไอรามเนี่ยก็เป็นโครงการ ซี เอส อาร์ หนึ่งซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าพนักงานโรงพยาบาลรามคำแหงเนี่ยเป็นคนจัดตั้งขึ้น ไม่ใช่โรงพยาบาลเป็นคนจัดตั้ง คือเป็นพนักงานที่โดยทั่วไปแล้วก็เริ่มต้นที่พยาบาล ก็มีความรู้สึกอยากจะทำ ซี เอส อาร์ อยากจะมีส่วนไปร่วมดูแลคนจนๆ ดูแลโรงเรียนเล็กๆ ที่อยู่ตามต่างจังหวัด เขาก็จัดตั้งกลุ่มขึ้นมา บางครั้งก็จัดตั้งได้ร้อยคน สองร้อยคน บางครั้งก็ได้แปดสิบคน เพื่อที่จะมีส่วนไปดูแล ชนบทหรือว่าดูแลโรงเรียน ซึ่งห่างไกลความเจริญจากกรุงเทพของเรา แต่ปัญหาใหญ่คือขาดขาดเงิน เขาก็เลยมาทำสองอย่าง อันที่หนึ่งก็คือรวบรวมเงินกันเอง ก็คือต่างคนต่างบริจาคชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็มา แล้วก็ให้โรงพยาบาลนั้นเนี่ยมาช่วย โดยทั่วไปโรงพยาบาลก็จะช่วยประมาณหนึ่งเท่าตัว หรือสอง สองเท่าตัว หรือสามเท่าตัวของเงินที่หาได้ โดยสรุปก็เป็นโครงการที่พนักงานในโรงพยาบาลรามคำแหงจัดตั้งขึ้น เพื่อไปมีส่วนในการพัฒนาโรงเรียนต่างจังหวัด โดย อาศัยเงินที่มาจากการเก็บเงินเล็กๆจากพนักงานทุกคนมีส่วนร่วม พร้อมกับเงินที่โรงพยาบาลให้มาส่วนหนึ่ง แล้วก็มีส่วนไปช่วยดูแลสังคมครับ
คุณผู้ชมครับ ก็ได้ฟังจากคุณหมอหลายอย่างมากเลยนะครับ ยังมีอีกหลายคำถามที่เราอยากรู้เช่นกันครับ เดี๋ยวถามคุณหมอกันต่อดีกว่านะครับ คุณหมอครับ ไม่ทราบว่าในโรงพยาบาลเนี่ยเห็นว่ามีการจัดกิจกรรม โครงการอบรมให้กับผู้ป่วยฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าทำไมถึงทำโครงการนี้ขึ้นมาครับ
คือโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการซึ่งเรามีเป้าหมายว่าเนื่องจากโรงพยาบาลเราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลซึ่งมีเทคโนโลยีในการรักษาพยาบาลใหม่ๆเกิดขึ้นมา พอเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเราก็อยากจะสื่อให้ประชาชนโดยทั่วไปรู้ว่า ในโรคบางโรคนั้นเนี่ยที่เขาได้ยินมานั้นเนี่ยเขาเนี่ยอาจจะมี choice หรือมีโอกาสในการรักษาหรือในการตัดสินใจเลือก ว่าจะรักษากับตัวเองเนี่ยด้วย ด้วยวิธีไหนบ้าง
คุณหมอครับ แล้วคุณหมอพอจะบอกคุณผู้ชมได้ไหมครับว่าจะมีโครงการนี้อีกครั้งหน้าเมื่อไหร่ครับ
ในโครงการให้ความรู้สู่ประชาชนในคราวหน้านะครับ ก็เป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็จะจัดสัมมนาในหัวข้อเรื่อง โอ๊ยปวดหลังจังเลยนะครับ โดยนายแพทย์สุรศักดิ์อินทรชื่น นะครับในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนปีนี้นะครับตอนนี้ผมขอประชาสัมพันธ์หน่อยหนึ่งให้รีบมาจองที่นั่งเพราะทุกครั้งเวลาอาจารย์สุรศักดิ์อินทรชื่นเนี่ยเวลาพูดเนี่ยคนก็จะมาเต็มกันแล้วต้องมาขอกันเข้าแล้วก็หลายหลายคนก็ไม่ได้เข้าฟังเพราะฉะนั้นรีบจองที่นั่งแต่เนิ่นๆนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ
ยี่สิบสอง กันยาแล้วมีช่องทางที่จะติดต่อหรือว่าจองยังไงครับคุณหมอครับ
ก็สามารถจองที่นั่งได้โดยโทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สาม เก้า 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 ต่อ สอง เก้า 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 นะครับก็สามารถที่จะมาจองที่นั่งได้นะครับหรือไม่ก็ เข้าไปในเว็บไซต์ของโรงพยาบาลรามคำแหงนะครับชื่อว่า อาร์ เอ เอ็ม รามนะครับขีดตรงกลางนะครับแล้วก็ H O S P นะครับที่เป็นสี่ตัวแรกของ Hospital นะครับ co th นะครับก็จะสามารถที่จะเข้าไปสามารถที่จะไปจองที่นั่งได้แล้วก็อยากให้จองเร็วๆเพราะว่าอย่างที่บอกไว้แล้วครับว่าอาจารย์สุรศักดิ์เนี่ยของท่านเนี่ยเป็นนักพูดแล้วก็คนเนี่ยก็ชอบพอพูดเข้ามาแล้วคนส่วนใหญ่มาแล้วเดี๋ยวก็บางคนเข้าไม่ได้ก็งอนโรงพยาบาลอีกนะครับครับ
ก็คุณผู้ชมครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สาม เก้า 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 ต่อ สอง เก้า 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 นะครับ หรือเว็บไซต์ อาร์ เอ เอ็ม ราม นะครับ ขีดตรงกลาง แล้วก็ H O S P dot C O dot T H ถ้าไม่ได้ไปถามอากูใน Google ก็มีครับ คุณผู้ชมครับ คิดเหมือนผมไหมครับ คุยกับคุณหมอแล้วผมมีความสุขมากเลย ไม่รู้สึกว่าเหมือนอยู่ในโรงพยาบาลเลยครับ เหมือนกับว่ามาได้นั่งคุยกับ นักพูดที่มีความสุขสนุกสนุกนะครับ ก็ตอนนี้คุยกับท่านแล้วผมรู้สึกสนุกมาก แต่ว่าเราคงต้องเบรกสักครู่ครับ และเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันครับว่า เพราะว่าที่โรงพยาบาลแห่งนี้มีการส่งพนักงานจนจบปริญญาโทเลยครับคุณผู้ชมครับ
การพัฒนาบุคลากรถือเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจครับ ซึ่งความรู้ที่เพิ่มขึ้นหมายถึงประสิทธิภาพการทำงานที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง นั่นหมายถึงทักษะในการดูแลผู้ป่วยก็มากขึ้นด้วยเช่นกันครับ ช่วงหน้าอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพ คงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุง รอยไทย ใครทำก็อร่อย สนับสนุนโดย กลุ่มปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย